สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ เราพาลงพื้นที่ไปกินของร้อยๆของอร่อยๆครับ เป็นเมี่ยงปลาเผาที่ร้านพี่นานะครับ ตั้งอยู่ริมถนนกาญจนวนิชหน้าหมู่บ้านกาญจนทรัพย์ครับ ฝั่งขาออกตัวเมืองสงขลานะครับ เลยสี่แยกควนหินมาประมาณ 200 เมตรครับ ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ แต่ว่ารสชาตินี่จี๊ดจ๊าดครับ นี่ปลาทับทิมย่างเกลือครับ นอนยิ้มอยู่บนตะแกรงรอลูกค้ามาสั่งครับ ตัวอ้วนๆพีๆเลยครับ ยิ้มแฉ่งเลยครับ เป็นเมี่ยงปลาเผาน้ำจิ้มนี่รสชาติจี๊ดจ๊าดครับ เผ็ดเปรี้ยวนี่มาครบเลยครับ นี่พี่เดียวพ่อครัวครับกำลังย่างอยู่พร้อมกับผักเต็มที่เลยครับ สายเมี่ยงปลาเผานี่ต้องไปลองครับ แต่ละวันเนี่ยครับ ขายการจำกัดนะครับ เพราะว่าเอาให้หมดครับ เพราะต้องการความสดใหม่ของปลาครับ ดูครับนี่เนื้อปลาทับทิมเราแกะมาให้ดูแล้วครับ เนื้อปลานี่สดฉ่ำครับ นี่เข้าปากเนี่ยหวานโอ้โหเมี่ยงปลาเผาครับ คอปลาทับทิมย่างเกลือเนี่ยไม่ต้องบอกครับใครที่ชอบเนี่ยรู้เลยครับ รสชาติเนี่ยหวานฉ่ำจริงๆครับ เปิดทุกวันครับ ราคาก็ตัวละ 160 บาทครับ ราคาทั่วๆไปของเมี่ยงปลาเผาเนี่ยครับ นี่น้ำจิ้มครับ ที่บอกครับ เผ็ดเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดกินเนี่ยซีซาดร้องอื้อน้ำตาน้ำหูเล็ดเลยครับเมี่ยงปลาเผาร้านเจนาครับ นี่ทีมงานตัวพ่อเราลงพื้นที่ไปติดตามมาแล้วนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับคนที่หาช่องทางธุรกิจทำมาหากินในช่วงโควิดนี่แหละครับ ได้มีช่องทางสร้างรายได้ นี่พี่นาก็มาเปิดร้านเมี่ยงปลาเผาครับ ไปอุดหนุนก็ได้ครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ประมาณบ่าย 2ขายจนหมด แต่ว่ารีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละวันนี่มีจำกัดครับ เพราะต้องการความสดใหม่ตัวอ้วนๆอวบๆย่างเกลือกันสดๆรสชาติไม่ต้องพูดถึงครับ อร่อยจริงๆครับ ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ ก็เอามาแนะนำนะครับ เป็นร้านเล็กๆครับ แต่ว่ารสชาติโตๆกินแล้วเยิ้มครับ น้ำลายเยิ้มเลยครับ ร้านปลาเผาพี่นานะครับ ผ่านไปแถวนั้นแวะไปแถวนั้นนี่ลองไปกินกันได้ครับ เนื้อปลาหวานฉ่ำสายเมี่ยงสายปลาเผาเนี่ยครับต้องลองครับ ต้องลองครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาเราเอามาให้ได้ดูได้ไปแวะชิมครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับที่สู้ชีวิตในช่วงโควิด -19 ครับ ร้านเล็กร้านใหญ่ไม่เกี่ยวครับ ตัวพ่อขอเป็นกำลังใจให้เต็มที่ครับ